พูดด้วย
ทุกคนตอนนี้เรากำลังไปวัดถ้ำน
อ่า วันนี้เราจะไปวัดถ้ำน้ำกันนะครับทุกคน
้
ดูดูสมาชิก
ำสวัสดี
อ่า
มาจากช่อง
นี่ก็พานี่ก็พา ไหวไหวเลย เนี่ยก็พานี่ก็พา พาพา ไป
อ่า
แต่ยังไม่มาไม่ได้ไม่ได้
ทุกคนตอนนี้กำลังเข้าวัดนะ
จ้า
บอกเด้อเหยียบขี้แตกเลย
ได้บุญแล้ว ได้บุญแล้ว
ถ่ายมันเห็นมั้งนี่
ตอนนี้ก็ให้อาหารลิงแล้วนะ
ได้บุญแล้ว
อืม ตรงนี้ก็ไม่
โอ้ลิงเกาะต้นไม้
น่าสงสาร
แสดงว่ามีตามลายทางไปเลยเนี่ย
เยอะเลยที่ลูกอ่อนวิ่งดีโอ้
ยายยายคิดว่าลิงฉลาด
ไม่กินน้ำกินท่ากันข้างในนะ
เนี่ยเขามีน้ำที่
อุ้ยลิงลิงไปเกาะอะไรตรงป้าย ลิงไปเกาะอะไรตรงป้ายที่เป็นคำว่ายินดีต้อนรับนะ
อืมอืม
สองตัว
ติดโควิดมั้ง ไป
วันนั้นที่เราเคยถ่ายรูปตรงนี้นะที่
โอ้โหวัดท่าน้ำดูอันตราย
เย็นนะปลา นี่บนนั้นดูปลานี่บนนะ
มืดตึ๊บเลยวะ
เป็นสวนสัตว์
อันนี้เรามา ออกจากวัดถ้ำน้ำกันนะครับมาต่อกันที่สวนสัตว์เขาประทับช้างจอมบึง วันนี้
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
ตอนอยู่ในวัดมีลิงดุซะด้วยข้างในวัด
เกือบโดนกัดแล้วไง
ถึงทางเข้ากันแล้ว
เย้ เดี๋ยว
นี่สวนสัตว์จริงหรือเปล่า
สวนสัตว์ดี ประทับช้าง
ทำไมชื่อตลกจัง ประดับช้างประทับช้าง
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอ้คนเยอะ
โอ้โห อยากถ่ายรูปกับทะเล
ถึงแล้วครับสวนสัตว์
ถือไปพืชเลี้ยงสัตว์นะครับปันน้ำใจให้สัตว์ป่าใส่ตู้ได้เลยนะครับ
หยอด
เลี้ยงกวางเลี้ยงอูฐด้านใน
อ่ะนั้น หยอดหยอดเร็ว เอาเอาหญ้าเอาหญ้าไปให้กวาง
ใส่ตู้เลยลูกปันน้ำใจให้สัตว์ป่า
ไม่เคยไหม
หยิบได้เลยลูก
อันนั้นเราไปสวนผึ้ง อ่า จอดได้แล้วอ่ะ
แต่จะใส่ตู้ปันน้ำใจครับ
อ่าโบนัสไอ้โบนัสไอ้โบนัสหยอดบ้าง ไป
ปันน้ำใจ
มาดูดู
หัวหน้า
อีกคนหน้า สายพันธุ์แปลก
เต่าสุคาต้า
วางเรนเดียร์
อืมเออบังบัง
โทษโทษโทษ
เต่ายักษ์เต่ายักษ์ เต่ายักษ์ก็มี โอ้นกยูงทางโน้น
เต่า
อ่า กวางกวางโอ้มกินอิ่มเว้ยนี่ กินอิ่มแล้ว
ตรงนี้มัน
นี่กวางผา กวางผากวางผา โบนัส
ฮะ
ยิ้มหน่อย นั่นแน่ไป
พี่รักด้วย
เหลือต้นเดียว นกเอี้ยง
กวาง กวางที่โตแล้ว
ไปข้างในสิลูก
อืม มีเยอะ ตรงนี้มีนก
อะไรอ่ะนกขุนทอง อุ้ย
นกขุนทอง ขุนทอง อ่านกอันนี้ก็มี
เหมือนนกกระตั้วเลยแต่เรียกขวัญนกกระตั้ว
อืม อ่า นกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีไก่ด้วย
ไก่ฟ้า นกอะไรเนี่ย ปลอดจุกยักษ์
เวลาเดินก็กระโดดซะด้วย น่ารัก
อ้าวไก่ฟ้าก็มี
เดินยากคนมาก
ไก่ฟ้าหลังขาว
ไก่ฟ้าหลังเทา
อันนี้ฟ้าหลังเทา
แข้งตะกั่ว ไก่ฟ้าหลังขาวอะไรไก่ฟ้าหลังเทาแข้งตะกั่ว
อืม เอาย่ามันกินหน่อยเส้นหนึ่ง
ตอนแม่มามยังไม่ตื่นเลยไม่รู้จะบอกใคร
อ๋อ
อุ้ย
ไปดูไก่ฟ้า
สวยตัวนั้นน่ะเหมือนรอยคอเลย
ไก่ฟ้า yellow golden นะ
อ๋อ
เรียกชื่อยากดัง
ไก่ฟ้าจันบู
อันนี้ก็ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้าสี
ยังไม่กินหรอกลูก
สีทอง
เนี่ย
ไก่ฟ้าสีทอง
อันนี้ฟ้า yellow golden สีทอง
พ่อทำไมไก่ตัวนั้นเหมือนนกจังอ่ะ
ตัวนี้พญานก
เหมือนนก
ทำคลิปเตือนภัย
เหมือน
ป่ะ
เหมือนนกเลย
เนี่ยสั่งซื้อแบบนี้ ที่กูโดนโกงอะแบบนี้ ไก่ฟ้า
ชอบกรงนั้นสุดกรงนั้นน่าสนใจ อยากรู้มีนกอะไร
หน้าแดงเหมือนอา
อ๋อนี่
ไปดูแล้วนะ
กันเลย
นี่ผู้เมียผู้เมีย
นี่ผู้ตัวนี้ผู้ตัวนี้เมีย
ตัว ตัวหลังสีเทาขนเนียนมาก
ตัวหลังสีเทาตัวผู้ไก่ฟ้าพญาลอ
อืม
ตัว
ไก่ฟ้าพญาลอ
ตัวผู้ตัวข้างหลังขนขนเนียนมากเลย
ตัวนี้ก็นกเอี้ยง
อะไร
นกเอี้ยง
คุณทอง คุณทอง
เออ
คุณทอง เออ
กรงข้างหน้านกอะไร
อะไร ไปต่อ เอา
โอ้แย่ง นู่นอีกตัวหนึ่งลูก นู่นอีกตัวหนึ่งมานัดทางนู้น
ทางนู้น
ฮะ นู่นอีกตัวหนึ่ง
ทางนู้น
ไปแล้วไปอ่ะ
ก็รอตัวนี้ โอ้โห ไปอ่านดีกว่ามี
แล้วอย่างอร่อยอร่อยไหม
รอมันก่อน
แหมฟันเหลืองซะด้วย
<laughs>
ไม่เป็นฟันด้วยเหรอเนี่ย
ระวังมันถุยน้ำลายใส่นะ อย่ากลัวมันดิ
โอ้โห
อืม
แม่หนูจะจะพูด
นะเนี่ย
เอ๊ะ
ตัวนั้นน่ะอยู่ทุกที่เลย
ฟังมันนะ
เออใช่แม่คิดว่ามันไม่ได้อยู่
โบนัสข้ามไปเปล่า
มาเดินที่ถนน
<laughs> จอร์ดข้ามไหม
เอาป๋าไอ้ตัวนั้นมันออกมา
ไม่หนูไม่อยากมาได้นะ
ทำไม มันไม่ล้ม
กว้างอย่างนั้นมันไม่นั่นอยู่แล้ว
มันกระโดดออกมาได้แต่อูฐอาจจะไม่ได้
ระวังเหยียบขี้ด้วยนะ เราอะเดินดูด้วยนิดนึง
นี่ไง
จระเข้
มี ชะนีมือขาวกับชะนีธรรมดา
มันเป็นการ
หนูไม่อยากเสี่ยงตายหนูไม่อยาก
เป็น
น่า
เป็นการ
ลงบ่อ
จะแล้ว
ป้องกัน
น้ำ
นัดเห็นชะนีปะตัวนั้นอะตรงนั้นอะในกรงอะ
เห็น
ถึงว่านี่นี่เห็นป่ะ
นั่นแหละมันมีชะนีกับจระเข้
เฮ้ยเต่า
เห็นป่ะ
เต่าในน้ำเห็นปะ
เต่า เต่ามันไม่โดนจระเข้กับจระเข้มีเต่าด้วย
มีชะนีกับ
นกกระตั้วก็มี
ไหน
อืมตัว
น่าจะเป็นกระตั้วไหมล่ะไม่ก็กระตั้วแบบเนี้ย
เฮ้ยนกกระตั้ว
นกอินทรี
นกกระตั้ว
อืม
อันนี้นกกระตั้วอิเล็กตัสแล้วก็เลิฟเบิร์ด
อ่านกกระตั้ว
อ่าเลิฟเบิร์ดก็มี
เลิฟเบิร์ดอยู่ข้างบน แล้วก็ข้างล่างเป็นกระตั้วแล้วก็ตรงกลางเป็นอิเล็กตัส
นกหงส์หยก
บนัสเรียก
ฮะ
บนัส
ฮะ
นกเรียกนะ
นกกระตั้ว
นัดเห็นไหม
โอ้หลังคามึงมีแค่นี้เองนะมึง
นกแก้วอิเล็กตัสนกแก้ว
ไม่ป่วยกันเหรอมึง
มีนกกระตั้วมี
นัด
เลิฟเบิร์ด ทวนความจำ
โอ้บ่อน้ำ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
โปรดระวังสัตว์ทำร้าย อัน
อันตราย
ไม่ได้ทำร้ายสัตว์หรอกสัตว์ทำร้าย
โอ้โห
ข้างแคว้นข้างแว่นข้างแว่นถิ่นใต้
ข้างข้าง
นั่นลิงอะไรนั่น
ข้าง
ข้างไม่ใช่ลิง
อินทรี อู้นกอินทรี
หนูไม่อยากจะ
เหยี่ยวแดง
นกอินทรีเป็นสัตว์ที่เป็นนกอันตรายชนิด
เหยี่ยวแดงเหยี่ยวดำแล้วก็เหยี่ยวลุง เหยี่ยวลุงคือตัวไหน
เหยี่ยวแดง โอ้ตัวใหญ่
อุ้ยเหยี่ยวขาว
อันนี้เหยี่ยวลุง ทำไมเขาชูนิ้วกลาง
อุ้ย
ตัวใหญ่เนาะ
มีหงอนด้วย แล้วก็เจอนกป่วย
นี่ตัวหันหลังมานะ
หมีเฮลลี่ อ่า
หมี
หนูมองไม่เห็น
เนี่ยมาเหยียบก้อนหินตรงพ่อเนี่ยนัด
โอ้โห เห็นแล้ว
ก้อนหินตรงพ่อเนี่ย
ระวังโทรศัพท์หล่น
หมี
มันนอนแหกอะไรขนาดนั้น
สองตัวเลยอะ
ยังไงนอนข้างใน
นี่ตัวมันเป็นไหนวะ
ในโพรงตัวหนึ่ง
อยู่ข้างในข้างใน
หนูว่านะข้างในต้องมีตัวหนึ่งแน่นอน
อ๋อ
เห็น
อีเห็น
อีเห็นคือ โอ้คืออะไร
อีเห็นอีเห็น ไปดูเสือโคร่ง
ไม่ไม่มีหนูไปดูแล้ว
เสือโคร่งไม่มีแล้ว
มีเขาว่ามีมันนอน แต่ไม่รู้มันนอนอยู่นั่นน่ะ นู่น นู่นเสือโคร่ง
อ๋อ ตรงไหน
อยู่ในกรง
เขาจะปล่อยเฉพาะอันนี้แน่นอน
นี่ มีเสือเสือป่า
อย่าคล้อง
เสือป่า
อย่าคล้อง
<laughs> เนี่ยเสือป่าอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เขาว่าเสือป่าอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย
ไหน
มองไม่เห็นเลยเว้ย
มันก็มองไม่เห็น
มันบังอ่ะ
ขนมเป็นคนตัวเตี้ย
อ๋อตัวเล็กมากเลย
เสือป่าเสือป่าอยู่ตรงนี้
นั้นจะไปแกล้งงั้น
นี่เสือป่า
อืม
เหม็นเยี่ยวมัน โอ้นี่ เสือไฟ
ไอตัวเมื่อกี้เสือไฟ ตัวเนี้ยหนูไม่รู้ ไปดูก่อน
นายเสียใจ
โอ้มันทองวะนี่
เสือลายเมฆ
ผีเสื้อ
เสือลายเมฆ
เมียวแมว เมียว เมียว
พ่อเราหันหน้าไปทางน้ำสิ
อืม
มัน
อ้าว
ตัวอะไร
ไอตัวอะไรเนี่ย
จะหนูไปดูฮะ หมีขอ
หมีขอ หมีขอทำไมมันอยู่มุม
หมีมาก
ในโพรงก็มี
หมีขอ
หมีขอหมีขอ
หมีขอขออะไร
ไหนดูกระเพาะด้วยหันหน้ามาหน่อย
ระวังสัตว์กัด
เสือป่า
หนูก็ว่าเหมือนแมว
เสือท้อง ขนาดเสือยังท้อง
แล้วด้วยเสียได้เหรอพ่อ
อืม เสือท้อง